สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมวัยรุ่น 5G Channel นะคะวันนี้เรามาเหมือนเคยนะฮะพามาจิกเพลย์เกมใหม่ล่าสุดนะฮะเกม สล็อตแรบบิทนะฮะ วันนี้ผมมีทุนมา 5,000 บาทนะฮะ เริ่มต้นด้วย bet ละ10 บาทนะฮะล้างหน้าไปก่อนโอเค ซื้อ free spin ไป 1,000 บาทนะฮะ มาเพื่อนๆช่วยกันรุ้นช่วยกันเชียร์นะครับหมันหมาหน่อยวันนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะกระปุก88ฝากถอนรวดเร็วทันใจเว็บตรงระดับโลกลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับโปรโมชั่นมากมาย มาเรามาดูดีกว่า จะปังหรือไม่ปังนะครับ มา โอ้โห มา ปึ๊บ ไม่ลงมาเลย โอ้โหคูณอยู่ข้างล่างเต็มเลยนะคะโอเค เลเวล2มาได้เพิ่มอีก5 free spin นะครับ ยังไง โอ้โหไม่มาเลยว่ะ ก็ยังไม่มาอยู่นะครับ เกลือปะเนี่ยเกลืออีกปะเนี่ย โอ้โหเขาให้พ่อทีเถอะลูกพ่อมาหลายตาแล้ว เดี๋ยวนี้แบบ เสียบ่อยอะเพื่อนๆโอเค เอาใหม่ ล้างไปหน่อย ล้างจอก่อน ยังไงต่อดี เอาไงดี อ่ะล้างอีกรอบหนึ่ง แตกปะ มาปะ เนี่ยพอไม่ซื้อเนี่ยก็แตกจ้ะ พอเมื่อกี้เราไม่แตกเลยนะ เอายังไงโอเค ซื้อใหม่สักรอบนึงอะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆอย่าลืมเว็บกระปุก88ฝากถอนรวดเร็วนะคะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ มา เริ่มเลย เป็นไง โอ้โห คูณ250มาเปล่าโอ้โห มันมาแล้วว่า โอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม โอ้โห รอมาหนึ่งตานะได้ไป 2,500 บาทนะฮะ กับอีกที่เหลือ2 free spin นะฮะ แล้วก็มีแววว่าจะได้ เพิ่มอีก5 free spin นะครับ โอ้โห โอ้ไม่โดนเลย ยังไงครับ โอเคมา เลเวล2แล้ว ยังไงบักหำขอให้ได้ขอให้โดนครับ ขอนะ ขอหน่อยนะ เกลือมาเยอะแล้ว มา นิดหน่อยก็ยังดีนะฮะ โอเคไม่ขาดทุนแล้วตอนนี้ มา ได้อีกเรื่อยๆครับ อีกหนึ่งตานะครับ ยังไงต่อครับ ตาสุดท้าย อีกรอบนึง โอ้ มาเลเวล3แล้วทีนี้ ขอเจ็บๆไปเลยขอเจ็บๆ ไม่มาเลยว่ะ อีกสักที โอ้ เงียบกริบ มากำไรแล้วนะคะตอนนี้ชิวๆแล้ว เพื่อนๆเล่นได้ก็ถอนได้เลยนะคะเราต้องเล่นอย่างมีสตินะคะไม่เล่น ทั้งวันทั้งคืนนะมันไม่ได้นะ พอได้นิดหน่อยแล้วก็ถอนนะ เรียบร้อยครับ15ฟรี กำไรล้วนๆอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกระปุก88ฝากถอนรวดเร็วทันใจนะครับเว็บตรงระดับโลกนะโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้ผมวัยรุ่น 5G Channel นะคะลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ